มาค่ะ เดี๋ยวลูกกอล์ฟจะมารีวิวขั้นตอนการใช้งานของ skincare incellderm กัน เริ่มต้นถ้าเราแต่งหน้าก็ให้ทำความสะอาดด้วย cleansing oil ก่อนนะ พอโดนน้ำเขาก็จะกลายเป็นเนื้อน้ำนมแบบนี้เลย จากนั้นก็ทำความสะอาดอย่างล้ำลึกด้วย Clean Up Powder ตัวนี้เป็นผงแป้งที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนให้ด้วยนะ จบขั้นตอนการทำความสะอาดมาสู่การบำรุงกันบ้าง เริ่มต้นเลยเราจะใช้ตัว Wet Oil Mist ตัวนี้ก่อนใช้งานให้เขย่าก่อนนะ เพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากัน จากนั้นก็ตามมาด้วย Calming Balance Gel เพื่อช่วยปลอบประโลมผิว ตัวนี้ถ้าส่องเข้าไปดีๆเนี่ยจะเห็นเกล็ดทองคำด้วยนะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ว้าวที่ลูกกอล์ฟไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ขั้นตอนนี้เรียกว่า Boo C Boo มาจากคำว่า Booster Serum แล้วก็ Booster เพราะเขาจะให้เราสเปรย์ booster ก่อน จากนั้นก็ไปใช้เซรั่มแล้วก็กลับมาสเปรย์ booster อีกรอบนึง แล้วก็มาปิดท้ายด้วย Active Cream EX กระปุกนี้ขายดีถึง 35,000 ล้านชิ้นในเกาหลีเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากทดลองใช้ครีมจริงนะ ทาง riman Thailand เขาก็มีจัดอีเวนต์เพื่อให้เราได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ incellderm ฟรีเลย โดยจัดงานวันที่ 30 มีนาคมที่ร้าน Prep Cafe รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ช่อง riman Thailand เลยนะ